ฮ่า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  เสร็จสิ้นละ โอ้ยร้อนให้ ว้าย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ลองท่องเลยของซอฟๆก่อน ซอฟ ซอฟมากเลยซอฟต์พาวเวอร์
เข้ากันมาก
หมามาแล้ว ไม่ต้องมาลูกไม่ต้องมา รอรอ เห็นแม่กินข้าวไม่ได้เลย แก่ของแม่ แม่เหนื่อยไหมล่ะ ไม่ต้องมาลูกมันเหนื่อย อายุสิบเจ็ดปีแล้วลูกสาว มันตั้งยังไงวะ
ต้องคุย
อืม ว้าย อืม
ต้องซ้อนตัก
เนี่ยมันได้ฟิลดิ เนื้อเด็ดเดียวไม่ทำกินนะอร่อยรสชาติธรรมชาติมาก แต่ฉันจะไม่ใช่มันเยอะ ชิ้นพวกนี้ไว้ให้เด็กๆกิน ฉันจะกินชิ้นแบบเนื้อๆบางคนก็ชอบกินมันไงการ์ตูนชอบมันใช่ไหม
เลิกกินแล้ว
หมายถึงเมื่อก่อน
ใช่ ต้องแบบนี้เลยนะติดมัน ฟินเนาะ
การ์ตูนชิมไหมเนื้อแม่เราเป็นไง
อร่อยมาก
เอาจริงๆกินนะ
จริง
มองกล้องเลยนะ อร่อยสุด
จริง
กินแล้วคิดถึงคิดถึงบ้านนอกเหรอวะใช่ปะ
จ้ะ
บอกเลยว่า
อร่อย
รสชาติแบบนั้นเลย คนทุกวันเขา เขาปรุงรสเยอะไป คนสมัยก่อนใส่แค่เกลือชูรสยังไม่มีด้วยนะ
อันนี้คือธรรมชาติอร่อยจริงแม่ คิดถึงคุณแม่สมัยก่อนอะทำเป็นพูดเป็นพูดเป็นพูดแล้วก็ทำอย่างนี้ให้ลูกกินอะ
อืม
แบ่งเนื้อเข้ามา
สมัยก่อน ได้กินเนื้อชิ้นเท่านี้ฉันกินข้าวเป็นกระมังเลยนะแม่ก็พ่อ จับโยนให้ย่างด้วยไม่มีทอดอ่ะเพราะไม่มีน้ำมัน
จ้ะ
ย่างเลยนะ หอมมากแง่แค่คุกคุกคุกเกลือที่บ้านไม่กินชูรสเลยมั้งไม่ใช่ไม่กินเพราะ เพราะว่าเรื่องสุขภาพไม่ใช่นะไม่มีตังค์ซื้อกิน
อืม
พอฉันมีตังค์ซื้อกินจะกินใหญ่เลย
กิน
ฉันชอบชูรส
อืม เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ
อืม เพื่อนฉันอะ สามีพูนเนี่ยมันมันตุ๋ยไปแล้วเนาะ
จ้ะ
มันตุ๋ยตั้งแต่อายุเพิ่งจะ สามสิบต้น ตุ๋ยไปหลายสิบปีแล้วรักรักมันนะเพราะอะไรรู้ไหม
เอาชูรสมาให้
เอาชูรสมาให้เรากิน เพราะบ้านเราไม่มีชูรสกิน มันอ่ะเป็นคนแบ่งผงชูรสให้ฉันกิน
เห็นคุณแม่เล่าให้ฟังของเราก็มีได้แต่ห่อแต่เกลือไป
ใช่
เพื่อนคนอื่นก็ห่อ
ไม่เกลือไม่ไม่เกลือก็พริกผง พูนจะห่อชูรส เราไม่พริกผงก็เกลือแล้วก็มีพวกอีโหน่งพวก อีม่วย มาก บางทีก็เอาเกลือไปซ้ำกันก็ไม่เป็นไร ไรแมงจะเกลือนะ
ทุกวันนี้เลยจัดซะเต็มเกียร์เลย
อืม
ข้าวร้อนๆส้มตำถั่วเนื้อทอดเข้ากันเนาะคุณแม่เนาะ
อืมโอ้โอ้โอ้ลูกไม่ต้องมาลูก ดูสภาพหมาแก่หน่อยดิ
จ๊ะเอ๋
อืมไม่ต้องมาหรอกลูก ไม่ใช่อาหารหนู พอละ พอละ
ไอ้งกนะแม่
มึงอะพอละ